ใช้ง่ายๆครับเราก็เอาตัวทุ่นของเราเนี่ยครับ หย่อนสายหน่อยนึง แล้วก็เสียบเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยเลยครับเนี่ยปลามันกินเบากินระแวงครับ มันใช้ ตุ้มถ่วงหน่อย นี้ทำเองนะครับ อ ลองดูครับว่ามันจะได้ผลไหม ทำแค่สามอันก่อนครับ สองอันเดี๋ยวทำใหม่ทุ่นครับ เสียบเข้าไป หมุนหน่อยนะครับเพราะมันจะเข้ายากนิดนึง เริ่มโผล่มาแล้ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yoshi Fishing ครับผม วันนี้ก็จะ มานำเสนอวิธีทำ ทุ่นกระโดดไว้ใช้เองครับง่ายๆสำหรับปลานิลหรือว่าปลาที่กินเบากินระแวงครับผม ก็เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันเลยครับ นี่ครับ เราจะใช้ กระดิ่งครับ เนี่ยตัวกระดิ่ง ตัวแรก อันดับแรก ตัวนี้ตกตัวละประมาณ หกบาท ห้าถึงหก บาทครับ ซื้อในแอปส้มครับ สองก็จะเป็นทุ่น นี่ครับ ทุ่นตัวนี้ไซส์ สี่เซนครับ แอปส้มเหมือนกันครับตกตัวละประมาณ ห้าถึงหก บาท ผมสั่งมาห้าตัวครับ สามก็จะเป็น นี่ครับ กิ๊บหนีบผมแบบหยักนะครับมันจะมีแบบหยักกับแบบตรง ผมใช้แบบหยักครับเพราะว่าจะได้เกี่ยวกับสายแล้วมันจะมีตัวนี้หนีบ หนีบกับสายได้ง่ายครับ มันจะไม่หลุด นี่ครับ ก็ใช้แค่สามอย่างเนี่ยครับ ง่ายๆเลยครับ ก็จะมี กระดิ่ง ทุ่น สี่เซนครับเนี่ยทุ่น แล้วก็จะมีกิ๊บ อันที่สามนี่ครับสามอย่าง แค่นี้พอครับ ก็เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับผม ครับผมก็เดี๋ยวมาดูวิธีทำ ทุ่นกระโดดครับผม อุปกรณ์ที่มีก็จะมีนี่ครับ กระดิ่ง ตัวนี้อยู่ประมาณ ผมสั่งมาห้าตัวตกตัวละประมาณหกบาท ถึง ถึงเจ็ดบาทประมาณนี้ครับ แล้วก็ทุ่น นี่ครับ ทุ่นตัวนี้ ห้าบาทครับประมาณห้าบาทหกบาท สั่งมาห้าตัวครับ แล้วก็จะมีครับเนี่ยกิ๊บ หนีบผมครับ ผมจะใช้เป็น แบบหยักนะครับเพราะว่าจะได้เกี่ยวกับสายแล้วมันจะอยู่ครับถ้าเป็นแบบตรงมันจะไม่ค่อยอยู่นะครับ นี่ครับ เป็นหยักแบบนี้ สามอย่าง แค่นี้พอครับ อันแรกเราก็แกะนี่ก่อนครับทุ่น นี่ครับลักษณะก็จะประมาณนี้ ตัวนี้ไซส์ ไซส์ทุ่นนะครับเนี่ยความยาวมันสี่เซน ตัวกิ๊บเนี่ย กิ๊บเนี่ยห้าเซนครับ ห้าจุดห้า เซน ข้างในมันจะมีเป็น นี่ครับพลาสติก เป็นยางอยู่ครับดันออกก่อนครับ แทงเข้าไปให้ ดันออกก่อน ต่อมาเราก็จะเอานี่ครับตัวกระดิ่งนะครับเราปลดออกก่อน นี่ครับก็จะได้แบบนี้ ตัวหนึ่งก็จะได้กระดิ่งตัวหนึ่งจะได้ทำได้สอง สองตัวครับสองชุด เราก็ดึงให้มันมีช่องนะครับเพื่อจะได้ใส่กิ๊บเข้าไปได้ เนี่ย ดันกิ๊บเข้าไปในรูเนี่ย นี่ เข้าข้างในเลยครับเนี่ย นี่ครับ พอเราได้แบบนี้เสร็จเราก็หมุนครับ หมุนให้เกลียว เข้าข้างในอีกเพิ่มอีกนิดนึงเพื่อความแน่นหนาครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย โอเค เสร็จแล้วเราก็เอาทุ่นเนี่ยไปเอาตัวพลาสติกที่อยู่กับทุ่นนะครับ เสียบเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้ครับนี่ ง่ายๆครับ ให้มันอยู่ประมาณนี้ เสร็จแล้ว นี่ครับเราก็จะใส่เข้าไปในรูเนี้ย รูของทุ่นนะครับ เสียบเข้าไป หมุนหน่อยนะครับเพราะมันจะเข้ายากนิดนึง มันเริ่มโผล่มาแล้ว อ่าเนี่ยโผล่มาแล้ว แล้วดันให้มันดึงให้มันสุดเลยครับ จัดระเบียบนิดนึง เนี่ยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแค่นี้ครับ ง่ายๆ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ครับโอ้แป๊บเดียวครับ ไม่ถึงห้านาทีครับตัวนี้ง่าย ใช้แค่สามอย่างนี่ครับ นี่ครับ มีกระดิ่ง มีทุ่น แล้วก็มีกิ๊บ ติดผมกิ๊บติดผมนี่ ผมสั่งในแอปส้มนะครับมา ตัวละไม่ถึงสามบาทครับร้อยตัวครับ เพราะเขาไม่ จัดเป็นเซตมาครับ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ ไว้สำหรับดูอาการปลากินเบากินระแวงครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวจะไปดูตอนอาการปลากินกับวิธีใช้นะครับ โอเคครับ <coughs> วิธีใช้ง่ายๆครับเราก็เอาตัวทุ่นของเราเนี่ยครับ หย่อนสายหน่อยนึง แล้วก็เสียบเนี่ยเข้าไปอย่างเงี้ยเลยครับเนี่ย ง่ายๆครับ เนี่ย ลักษณะปลากินย้อนก็จะวิ่งมาอย่างเงี้ยหย่อน ปลากินดึงก็จะไปไปประมาณนี้ครับอาการ สับได้เลยครับกระโดดอย่างเงี้ย เนี่ยเวลากินหย่อนก็จะประมาณนี้ นี่คือกินย้อนสับได้เลยเหมือนกันครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับกระโดดอย่างนี้เลย อันนี้คือลักษณะปลากินนะครับ เนี่ยอย่างนี้คือสับได้เลย ครับหย่อนอย่างเงี้ยปลาวิ่งย้อนครับตึงสายแล้วก็สับได้เลยครับ นี่ ประมาณนี้ครับผม ง่ายๆครับลองทำใช้ดูครับ โอเคครับผม ของเล็ก นึกว่าตัวเล็กครับโอ้โหดึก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  โดนโดน